วัสดีค่ะทุกคน
น้ำหนักน้อย
วันนี้เราก็จะมารีวิวขนม
เต็มหัว
อันนี้นะคะคือแม่เราอะแย่งกินจนมันเหลือแค่นี้แล้ว
เขาเรียกว่าความ
เปิดฝา
ต้องสูงใหม่ละ
เราต้องดูว่าถ้าน้ำหนักเท่าเดิมอ่ะ
มาเราจะมาจุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มกันเลยนะคะ
น้ำหนักขึ้นไปสิบโล
อืม
อะจุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำ
จากที่ออกจากมาม่านะ
อืม
จุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่ม
เอาไปใส่ตู้เย็นให้หมด
ได้แค่นี้
น่ะกินไม่หมดอีกแล้ว
เนี่ย
ตลอดเลยนะเราตลอดเลยนะ
ผงข้าวตา เป็นเบบี จะลองกินแต่ผงเปล่าๆ อร่อย โคตรหวาน อืม
เอา
แข็งมาก
ป้ามานั่งในบ้านดิ
อืมยืนเลย
หนูจะได้นอนปลายเตียงป้า
เอา
บัวกินน้ำ เมื่อคืนพาลูกนอนกี่ทุ่ม
สามทุ่ม
หลับแล้วเหรอ
สามทุ่มบังคับให้นอนนักแกะ เอาป้าง่วงไม่ง่วง
แล้วป้าก็หลับก่อนลูก
เออน่าจะหลับก่อนนะ
เออ
ขึ้นมาตอนไหนไม่รู้
ไม่หนูหลับก่อนป้า
หลับก่อนนะ
อืม
เอาแล้วแล้วหนูได้ขึ้นห้องพร้อมป้าไหม
พร้อม
พร้อมเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด <coughs> กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย